สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ เมนูกักโตอีกแล้วพี่น้องครับมื้อที่สองครับพี่น้อง ได้เป็นเมนู ตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งแบบบ้านๆเท่านี้แหละครับพี่น้องครับตำบักหุ่ง แล้วก็ได้เป็นนี่พี่น้องแก้ม ปิ้งปลาดุกพี่น้อง สองตัวเลยครับใส่กำลังพอดีงามเลยครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับแซ่บๆน้ำผมด้วยครับ ปิ้งปลาดุก ผักกับก็เป็นนี่พี่น้อง มักแลดิบพี่น้องคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับได้แคบหมูมานำพี่น้องใส่ กรอบๆเลยครับหน่อไม้ต้มกับมี่ครับพี่น้องครับ มาพี่น้องแซ่บๆน้ำผมครับผม บรรยากาศ ฮ้อนๆจังซี่ก็ใส่ตำบักหุ่งเผ็ดๆล่ะครับพี่น้องครับขาดบ่ได้อีกคือเก่าพี่น้อง ข้าวเหนียวครับผม ครับใหญ่ๆน้ำผมอีกคือเก่าครับผมพี่น้องครับสำหรับหนุ่มสกลแล้วจัดให้คือเก่าครับผมบ่มีปัญหาครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำผมก่อนที่ไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเด้อครับ มาพี่น้อง หิวแล้วพี่น้องเลย คำแรกแหกหมานเลยพี่น้องคำใหญ่ๆคือเก่าแล้วครับ พี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง ตัวยังไงครับ พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำผมเด้อครับ อยู่ไกลอยู่ไกลผ่านไปผ่านมามาแซ่บน้ำกันครับพี่น้อง ต้มน้ำใหม่พี่น้อง มาพี่น้องสดตำมะฮุงน้ำผมครับ ในการหาพี่น้อง นัวๆเลยครับ โหระพากับมีนะพี่น้องเหี่ยวเราพี่น้องเอ้ย ใส่ตู้เย็นไป ไปตลาดก็บ่ได้พี่น้อง กักตัวอยู่ครับ เขาทาได้พี่น้อง ปลาดุกพี่น้อง ตัวใหญ่ๆครับ กับตำบักหุ่งสีโอ้ยเข้ากันดีครับพี่น้องเอ้ย เนื้อขาวๆเลยพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องผู้ใดกำลังหิว แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องเอ้ย กินไม่ได้บ่เนาะหลายแท้ นัวปลาแดก เป็นปลาแดกแม่ฝากมาให้คือเก่าครับพี่น้องปลาแดกต้ม กินแล้วหน้าใสได้สิวคือเก่าแล้วครับ พี่น้อง เนื้อปลาไหมพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องปลาด เหลืองงามตีกระดอพี่น้องเอ้ย ใส่คำยังไงเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อแซ่บๆนะผมครับ แซ่บพี่น้อง นัวๆพี่น้องเอ้ย กรอบ มาพี่น้องมา คำยังไงผมคือเก่าครับ คักให้พี่น้องเลย ปิ้งปลาดุก ยุบแต่คำยังไงพี่น้อง มาแล้วพี่น้องแล้ว มาพี่น้องมาแซ่บเหมือนกันครับ บรรยากาศร้อนๆสิต้องตำมะฮุงเลยพี่น้องเอ้ย ครับครับพี่น้อง สดคำยังไงลูกครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ครับครับ พี่น้องยุบเนื้อปลาแล้วก็ยุบตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง ออกไปใส่กับบ่ได้พี่น้อง ออกไปใช้กับบ่ได้ครับ ไปซื้อขนมจีนกับบ่ได้เพิ่นห้าม คนไปซื้อให้ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องป๊าดคักพี่น้องคักคักแซ่บครับ นี่พี่น้อง คักหาพี่น้อง ปาโท เพชรเอาเรื่องอยู่ตัวนี่พี่น้อง ถ้าบ่เผ็ดกับบ่แซ่บปานใดเด้พี่น้องเอ้ยต้องจวดๆจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ สูตรหนุ่มสกลครับ เผ็ดตายบ่เอาเรื่องคือเก่าครับผม พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง นัวๆครับตำบักหุ่งอ่ะโอ้ พี่น้องได้กินน้ำเด้ครับ ตำเองพี่น้อง ตำเองแซ่บๆมันพี่น้อง มันปลา พี่น้องเอ้ย สู้มือยุบบ่ได้พี่น้องมือยุบนี่นัวคักพี่น้องเอ้ย มันได้ดูดนิ้วความเด้พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง บ้า พี่น้องครับ ทั้งเผ็ดทั้งนัวพี่น้อง พี่น้องเอ้ยนี่ เม็ดมะกะถินไหม ใช้เม็ดมะกะถินนำพี่น้อง ดูดนิ้วเลยครับขออนุญาตพี่น้องเลย แซ่บๆนะผมเด้อพี่น้อง ปาดถาดบักไงพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้องเมนู ช่วงกักตัวพี่น้องไปซื้อของ ตลาดบ่ได้ก็สิกินซ้ำนี้ตัวครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง กินข้าวอิ่มกะสิอบยาพี่น้องอบสมุนไพรครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลย อบสมุนไพรว่าผมเฮ็ดจังได บอกพี่น้องพร้อมเพื่อมีพี่น้อง อยากรู้ ป้องกันไว้ก็ดีเด้ครับพี่น้อง ถึงบ่ได้ซอย 100% ก็เฮ็ดให้เฮาอาการเฮาบ่หนักพี่น้อง พอทุเลาได้จากหนักเป็นเบาครับ เดี๋ยวผมสิบอกพี่น้อง บอกสูตร บ่ยากหรอกพี่น้อง วัตถุดิบก็หาได้สมุนไพรก็หาได้ตาม ตลาดทั่วไปพี่น้องข่าตะไคร้ใบมะกรูด ง่ายๆพี่น้อง เครื่องผมก็บ่คือกันเด้พี่น้อง ถ้ามันบ่เกิดโรคนี้ผมก็บ่จัก ว่า เครื่องต้มยำเฮานี่มัน รักษาโรคนี้ได้นำ เฮากินซุมื้อพี่น้อง พวกข่าพวกขิงพวกนี้พี่น้อง กันโรคพวกนี้ได้นำพี่น้อง มันช่วยเฮาได้ครับ ผมก็อบมามื้อนึงวานนี่ มื้อนี้อีกครับ2มื้อละ แล้วผมบ่ทันติดเด้อพี่น้องแต่ว่า ก็มีแนวโน้มว่าสิติดเนาะผมก็ป้องกันตัวผมไว้ก่อน ก็คือว่า ผลรอบแรกออกมาแล้ว ผมบ่ทันเป็นอีหยังบ่ทันมีเชื้อ เพราะว่าอาจจะเพิ่งรับเชื้อมาอาจเฮ็ดให้ตรวจบ่พ้อหรือจังใดก็บ่รู้ ผมก็รออีก7มื้อ ประมาณวันที่อาทิตย์หน้า ผมก็ไปตรวจอีก ถ้าผมตรวจแล้วผมบ่เป็นหยังก็กักตัวอีก7มื้อครับ ประมาณนั้นนะพี่น้อง โอ้ยบ่ได้ม้างหัวปลาดุกให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ย ม้างหัวปลาดุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาต นี่แหละครับพี่น้องครับหมองแซ่บผมเลยครับ ย่ำน้อยนี่ พ่อแม่ปิ้งปลาดุกให้กินนี่ ลัก เอาหัวก่อนเลยพี่น้องเอามากำใส่ มือไว้เลย ย่าน อ้ายย่านน้องเอาก่อน เจ้าของเอาก่อนหมู่เลย แย่งกัน แซ่บหัวปลาดุกนี่ครับ มักคักคักพี่น้องเอ้ยม้างหัวปลาเนี่ย ว่าหัวปลาอีหยัง มัก มันแซ่บพี่น้อง มันทอดนี่แห้งที่กรอบกว่านี้ คักพี่น้อง สุดยอดครับเหลือตัวหนึ่งพี่น้อง อิ่มครับพี่น้องโอ้ยคักคือเก่าครับพี่น้องสำหรับเมนูมื้อนี้ก็เป็นตำบักหุ่งเนาะ กับปิ้งปลาดุกแซ่บๆครับผมพี่น้องครับตัวใหญ่ๆงามๆย่างแหมๆครับผมกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าครับพี่น้องครับสำหรับหนุ่มสกลแล้วมื้อนี้ แซ่บๆนำกันอีกคือเก่าครับพี่น้องครับเอา สุดท้ายก็บ่มีหยังคือเก่าครับพี่น้องฝากพี่น้องไว้เด้อครับพี่น้องเบิ่งแล้วมักกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะกดติดตามนำเด้อครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหนุ่มสกลคนโก้ในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่เขามาติดตามผมครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้องครับการกระทำใดวาจาใดของหนุ่มสกลบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผม ครับ เอามื้อนี้หนุ่มสกลในสิลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ล่ะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ